คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ควรได้รับคำแนะนำ
โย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 กราบสวัสดีอีกแล้วนะครับผมวันนี้มาเจอกับเซียนแปะ GM นะครับผมนะ มีน้องถามเข้ามา GM หมายความว่าอะไรพี่ GM หมายว่าผมเป็นคนชอบเล่นเกมนะครับผมนะเล่นเกมทุกเกมเลยฮะได้ยินว่า GM อะไรนะก็เลยตั้งชื่อนี้ขึ้นมานะครับผมนะวันนี้เรามาเจอกันในเกมฮอกกี้เหมือนเดิมนะครับผมนะวันนี้เอาทุนมา 2,000 บาทเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนมาเรามาดมเรามาชมกันเลยนะครับผมนะกำไรวันละ500ก็พอนะครับผมนะอย่าโลภมากนะครับผมนะ ถ้าไม่โลภมากได้แน่นอนนะครับผมมา วันนี้ทุนมา 2,000 บาทนะครับผมนะเน้นซ้ายไปก่อนลูกแรกนะฮะเปิดซ้ายไปก่อนลูกแรกนะครับผมมาลูกแรกก็โดนแล้วนะ3ครั้ง cash out 3ครั้ง cash out นะครับผมนะ3ดอก cash out 3ดอก cash out นะครับผมมา โดนไป200 บาทแล้วนะครับผมนะ พูดไม่ได้นะโอ้โหมาถึงก็เย็ดแม่ไปเลยฮะ3ดอกนะผมสัตว์เอ้ย ดอกที่4ครับผมมา สายบนฮะโอ้โห มันจะเหี้ยอะไรนักหนาครับผมเนี่ยเหี้ยแม่งโดนสายบนตลอดเลยช่วงนี้โอ้โหทุกตาเลยครับผมเพื่อนเอาแหละ ไอ้เหี้ย มาสายบนนะผมนะสายบนนะสายบน3ดอกครับผมนะ เหมือนไม่ได้ยินเสียงเรานะผมนะเพื่อนๆนะคงต้องปิดไมค์ก่อนมั้งครับผมนะ มา3ดอกครับผมนะ3ดอกครับโอ้โห 2,000 นี่จะหมดอีกไหมนะครับผมนะวันนี้มาโอ้โหไปทางไหนก็โดนอีกแล้วนะครับผมนะช่วงนี้นะฮะช่วงนี้ไม่ได้นำให้เล่นเลยจริงๆนะเพื่อนๆนะ มา ไม่เกิน3ลูกนะครับผมนะช่วงนี้นะ มาฮะ หน้าเดียว3ลูก cash out ครับผมเพื่อนๆนะ โอ้ขอทุนคืนก่อนนะผมนะหน้าเดียว3ลูก cash out นะผมนะซ้ายล่าง3ลูก cash out นะผมนะมาดูฮะวันนี้จะได้ กำไรไหมนะผมนะ ซ้ายไม่ผ่านนะผมนะมันคงไม่มาดอกที่2นะครับผมโอ้โหเหี้ยเย็ดเปียดครับผมนะโอ้โห มา3ลูก cash out ครับผม มา3ลูก cash out ครับผมนะซ้าย3ลูกโอเคซ้ายล่าง3ลูกได้นะผมนะ cash out ไปก่อนนะค่อยๆเพิ่มเข้าไปนะผมนะ ซ้ายล่างโอเคซ้ายล่างเข้านะผมนะไปซ้ายล่างต่อนะผมนะ มาฮะ200ครับผมนะขอ cash out เอาทุนคืนก่อนนะครับผมมา เล่นแบบนี้ไม่เจ๊งแน่นอนครับผมนะเพื่อนๆนะโอ้โห วันนี้มันแจกซ้ายล่างวะเฮ้ยมันแจกฝั่งซ้ายวะเฮ้ย มา โอ้ยโดนอีกแล้วฮะ โอ้ยไปซ้ายบ่อยๆไม่ได้แล้วนะครับผมนะช่วงนี้นะสูตรนี้ไม่ได้แล้วนะครับผมนะไปซ้ายบ่อยๆไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนทางบ้างนะครับผมนะ โอ้โหมันจะเอาผม 1,000 บาทเลยแหละครับผมนะ เล่นเบาๆเล่นได้นะครับผมนะเล่นหนักๆไม่ค่อย work นะฮะโอ้โหเย็ดเปียดครับผมนะโดนไปอีกแล้วนะครับผมนะ มาขวาบนครับผม ไปขวาบนฮะ200 cash out ไปก่อนนะครับผม เล่นแนว cash out ไม่ได้แล้วนะฮะช่วงนี้มา โอ้โหขนาด2ลูกยังไม่เข้าเพื่อนๆนะ แหมช่วงนี้ฮอกกี้มันปรับปรุงใหม่แล้วครับ ไอ้เหี้ยขึ้นไม่ถึงเลข7เลยนะฮะมาฮะ เสีย100 cash out 200โอเคมา ขวาบนครับผมโดนฮะ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละช่วงนี้เล่นยังไงก็ไม่เข้าละเอามา โอ้โห ไป2รอบไม่ได้นะครับผมนะตามหลัก2รอบผ่านทุกรอบนะครับผมนะ เนี่ยผมเริ่มโมโหกับฮอกกี้แล้วนะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนไปเล่นเกมอื่นดีกว่านะครับผมเพื่อนนะ โดนอีกแล้วครับผมนะฮอกกี้นะช่วงนี้ เย็ดเป็ดครับผมดูฮะไปทางไหนมันรับได้หมดนะ เอ้ย จ่ายกำไรสัก500พอนะฮะกลายเป็นว่ายาวเลยนะฮะ cash out ครับผมนะดอกที่3 cash out เลยนะครับผมนะ วันนี้นะไม่ใช่ดวงของผมอีกแล้วนะครับผมนะโดนอีกแล้วนะ มาฮะ โมโหนะครับผมนะถ้าเป็นแบบนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กด subscribe ผมหน่อยนะเพื่อนๆนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผมนะว่าช่วงนี้เล่นไม่ค่อยได้นะครับผมนะ ช่วงนี้เล่นไม่ค่อยได้นะครับผมนะกับฮอกกี้นะฮะ ช่วงนี้ไม่ค่อย work นะครับผมนะเป็นไปได้หาเกมอื่นนะครับผมนะ200 cash out ครับผมเพื่อนๆนะ200 cash out ครับผมโอ้โห โอ้โห ขวาบนก็โดนนะครับผมนะเพื่อนๆคนไหนมีสูตรแนะนำกันเข้ามาได้นะครับผมนะ โอ้โห มาอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมนะ เหี้ย3ลูกไม่ได้2ลูกก็ยังไม่ได้นะเพื่อนๆดู โอ้โหลูกเดียวก็ยังไม่ได้นะครับผมนะช่วงนี้ บ้าบอครับผม นะโอเคผมนะ ไม่รู้จะได้ทุนคืนไหมนะครับผมนะใช้เวลานิดนึงนะครับผมนะกับคลิปวันนี้นะครับผมนะ โอ้โห ขาดทุนไปแล้วนะฮะไม่ยอมขึ้นเลยนะครับผมนะ ดอกแรกก็โดนแล้วนะฮะ นะฮะ ไว้เก็บเล็กผสมน้อยไปนะครับผมนะ ทางเดียว2รอบไม่ผ่านเลยนะเพื่อนๆนะ ดูฮะเหลือ400แล้วนะผมโอ้โห มันไม่ยอมให้ขึ้นเลยนะฮะมา โดนไปแล้วนะครับผมมา ควยลอกครับผมไอสัตว์ เย็ดแม่ทำไมช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีเลยนะกับฮอกกี้นะเพื่อนๆอ่ะถ้าดวงไม่ดีเดี๋ยวเราไปเล่นเกมอื่นดีกว่านะครับผมนะโอเคฮะมา อีก2รอบครับผมมา รอบสุดท้าย50 บาทครับ มา โอเคฮะมารอบสุดท้าย50 บาทนะผม มาฮะถ้าไม่เข้า เรายกเลิกนะครับผมนะ โอเคครับผมนะหมดนะไอสัตว์ครับผมนะเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ เสียอีกแล้ว
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
And gentlemen, let's join with us Saturday night performance by Arya Kilabu Remix.